กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆชาติกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer หรือดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวันนี้นะผมก็จะเป็น EP ที่ 4 นะครับผมในการที่ลงในช่องของเรานะ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมก็คือกิจกรรมใช้เพชรนั่นเอง ก็คือ Carnival นั่นเองนะครับผมสับตรงนี้นะครับผมสำหรับสายฟรีนะฮะเราต้องหาก่อนเลยว่าสายฟรีมีอะไรบ้าง อย่างแรกคือการล็อกอินครับนี่เลยนะฮะรับไปเลยนะผม7วัน700เพชรเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> หลายพันเพชรเลยนะผมอย่าลืมมากดรับกันได้นะครับผมโอเครับไปเลยจ้า และอย่างต่อไปนะครับนี่เลยครับผมมินิเกมนะครับผมสำหรับในการที่ทำมินิเกมนะครับผมถึงประตูสุดท้ายนะผมประตูที่ 20 นะครับรับเพชรสูงสุดนี่น่าจะประมาณ 2,000 เพชรได้นะฮะแต่เราไปดูซิว่ามันทำยังไงครับผมจับคู่ไพ่ที่เหมือนกัน3ใบบนกระดานนะครับผมเกมจะจบลงเมื่อกระดานเต็มนะฮะไหนเราเล่นไม่เป็นเหมือนกันนะครับผมเราก็จะงูงูปลาปลาครับปับปับ โอเคครับอ๋อไม่ยากสิ ใช่ไหมไม่ยากไม่ยากครับอันนี้ผมเคยเล่นตอนเด็กๆนะฮะ ในสมัยก่อนที่คอมไม่มีเน็ตนะครับผมไอ้โน้ตบุ๊กไม่มีเน็ตนะฮะแล้วก็เล่นสมัยก่อนเลยเป็นการจับภาพอ๋อ ง่ายมากทุกคนโคตรง่ายผมบอกเลยนะครับผม 2,000 เพชรอย่าลืมมารับกันนะครับแต่นี่มันแค่ด่านแรกๆไงเลยง่ายนะ <laughs> ซึ่งรับเพชรไปก่อนเลยแล้วกันนะครับณตอนนี้คือเพชรจำเป็นมากๆเลยและต่อไปบริจาคนะครับคือการเติมเงินเราไม่สนใจเราข้ามไปเลยต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Battle Pass นะครับผมของกิจกรรมนี้ซึ่งณตอนนี้ผมรับไปเลยครับสกอร์สุ่ม5ใบแบบจุกๆครับใบแบบพิเศษด้วยนะฮะก็อย่าลืมนะครับมาทำภารกิจนะครับผมเพื่อจะได้รับกิจกรรมตรงนี้ให้หมดนั่นเองนะครับผมสิ่งสุดท้ายคือตัวละครนะครับผมนี่เลยครับระดับ SSR เว้ยอย่าลืมนะฮะห้ามพลาดนะครับตรงนี้ และต่อไปก็เป็นเติมเงินอีกแล้วเราไม่สนใจครับและต่อไปเปลี่ยนสิ่งต่างๆนะครับคือเราเก็บของต่างๆมานะครับเพื่อทำภารกิจตรงนี้เราก็จะมีโอกาสได้รับตัวละครระดับ SSR ด้วยนะฮะ รวมถึงเราคงไม่ได้หรอกนะครับอันนี้คือผมยังไม่รู้นะผมว่าน่าจะไม่ได้หรอกเราน่าจะหวังได้แค่ตรงนี้แหละนะฮะตัวละคร SSR แบบนี้ละกันแต่ถามว่าดีไหมกิจกรรมนี้ก็ดีนะทำให้เรามีตั๋วสุ่มมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้รับ SSR มาอัพดาวอัพเลเวลสูงสุดได้มากขึ้นละกันนะครับผม ต่อไปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับผมในการที่ได้รับเงินมากขึ้นนะครับได้รับ XP มากขึ้นละกันนะครับ ร้านค้าได้ออกมาแล้วครับผมนี่เลยนะครับผมเพียงเราเก็บเพชร 25,000 เพชรนะครับได้รับไปเลยเคียวจูโร่ร่างอสูร 20,000 เพชรนะครับผมก็ได้รับไปเลยมิซึริจังมุอิจิโร่นะครับร่าง2รวมถึงตัวละครชิโนบุนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ3ตัวละครนะฮะซึ่งส่วนตัวนะฮะโอ้โห ถ้าพูดตามตรงนะอันนี้คือผมใช้เพชรไปเพื่อนๆก็จะรู้นะครับในการสุ่มผมใช้เพชรไปหลายพันเพชรอยู่เหมือนกันแต่ถ้าผมไม่ใช้เนี่ยยังไงก็ไม่ได้เว้ยมันก็ขาดหมื่นเพชรเลยนะคือเยอะพอสมควรนะครับในการที่หาอีกหมื่นเพชรนะโอ้โหไม่ใช่เล่นๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้โอ้โหเราแจกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ชิ้นส่วนประดิษฐ์อุปกรณ์สีแดงครับผม และมีใบสุ่มด้วยนะครับผมสำหรับใครที่แบบเป็นสาวกสุ่มนะครับผม ก็น่าสนใจอยู่ แต่ส่วนตัวใบสุ่มไม่ค่อยจำเป็นครับ เพราะว่าในการสุ่มเนี่ยมันได้ตัวละครที่แบบไม่ค่อยติด meta นะผมว่านะ ถ้าจะเก็บจริงๆผมรู้สึกว่าเก็บประมาณนี้แหละนะครับผมน่าจะดีสุดแล้วแหละ แต่ส่วนตัวอยากได้ตัวละครเคียวจูโร่มากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะครับผมแต่แค่มาสนอง need ตัวเองล้วนๆนะฮะแต่ก็เดี๋ยวเราลองเก็บดูก่อนละกันนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันยังมีกิจกรรมที่ผมยังทำไม่เสร็จอยู่นั่นเอง นั่นก็คือกิจกรรมตรงนี้นะครับผมที่ผมรู้สึกว่าอาจจะมีลุ้นหรือเปล่า น่าจะได้ คือต่อให้ไม่ได้เคียวจูโร่ก็อาจจะได้ตัวละคร 20,000 เพชรหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะ ขอรับไปก่อนแล้วกันนะครับผมนี่ครับ ประมาณนี้เลยครับผมกิจกรรมนะฮะก็ถือว่า โอ้โหดีเลยครับ เป็นกิจกรรมที่ น่าจะรู้ตั้งนานแล้วแต่เราไม่รู้ <laughs> แม่งเอ่ยคือถ้าเรารู้ก่อนนี่คือบอกเลยนะครับไปพลาดแน่นอนนะในการดองเพชรไว้ แต่ผมคิดไว้แล้วแหละนะครับว่ามันต้องมีแบบนี้แต่ไม่คิดว่ามันซื้อแบบ 20,000 เพชร 25,000 เพชรแบบนี้ไงผมคิดว่าต้องแบบว่าดองตั๋วสุ่มแบบกิจกรรมของเซิร์ฟที่แล้วนะครับไม่เซิร์ฟที่แล้วต้องบอกว่าเกมก่อนในก่อนหน้านี้ที่เราเล่นมานั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลย แต่ไม่เป็นไรครับผมถือว่าเป็นการเรียนรู้แล้วกันนะครับผมในการที่ มีกิจกรรมใหม่ๆก็ดีนะครับผมทำให้เราแปลกตาดีนั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะฮะซึ่งณตอนนี้น่าจะต้องรออีกเยอะเลยในการที่จะได้ในการอัพดาวของตัวละครนะครับผมรวมถึงกิจกรรมที่มาอีกด้วยกันนะครับก็จะเป็นกิจกรรมแฟชั่นนะครับผมของเคียวจูโร่นะฮะโอ้โหแม่งโคตรเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแม่งโคตรยอมแมวเลยนะฮะสำหรับกิจกรรมเทศกาลกลางฤดูใบไม้ร่วงของเคียวจูโร่นะฮะโอ้โห แม่ง เป๊ะเลยไม่เหมือนยังไงเอาปากกามาวงนะทุกคนนะโอเคฮะซึ่งคลิปวันนี้นะครับน่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับพามาดูกิจกรรมประมาณนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับผมสำหรับ เกมใหม่ล่าสุดที่เราเล่นนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวันหน้าแล้วกันนะครับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมและเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายจ้าโอเคผมก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับผมเราต้องขอมาประชาสัมพันธ์เรื่องกิวกันก่อนละกันนะครับซึ่งกิวนะตอนนี้เนี่ยผมมันตันแล้วนะผมอยู่ที่17คนนะฮะต้องกราบขอโทษด้วยแต่ถ้าใครไม่ on นะครับผมเตะนะครับ1วัน2วันผมเตะออกหมดนะครับผมเพราะว่านี่ในช่วงแรกนะฮะต้องพยายาม active ตลอดเวลาแบบตอนนี้นะผมเห็นไหมว่างแล้วเราก็ขออนุญาตเตะคนออกไปเลยละกันนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปนะผมกิวเราจะเล่นแบบชิลๆนะทุกคนนะไม่ได้แบบว่าซีเรียสมากมายกับเกมนี้ละกันนะครับผมก็เล่นแบบเวลาว่างๆละกันแต่ขอให้แบบเข้ามา on เข้ามาทำ quest ละกันนะครับผมสำหรับตรงนี้ละกันนะฮะและผมต้องกราบขอโทษด้วยใครที่ขอเข้ากิลและกิลมันเต็มนะครับเพราะว่าตอนที่ผมสร้างเนี่ยผมลืมปิดนะฮะและคนเข้ามาแล้วผมก็เลยไม่อยากเตะนะครับเพราะว่าผมเข้าใจ feel นะคือคนเข้ามาอยู่กิลเราแล้วเนี่ยแล้วเราแบบเราเตะเขาไปเลยเนี่ยเขาก็จะงงว่าครับว่าเอ้าเตะกูทำไมวะเนี่ยอะไรประมาณนั้นละกันนะครับก็รอเขาไม่ได้ on แบบนี้ก่อนละกันนะครับแล้วผมค่อยเตะละกันนะครับผมโอเคครับถ้าใครจะเข้ากิลของเราก็สามารถมาต่อคิว add กันได้ละกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพยายามนะครับผมเปิดว่างๆให้เรื่อยๆละกันนะครับผมโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ละกันนะฮะประมาณนี้แหละไม่มีอะไรละเจอกัน
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.